วันเสาร์นี้เนี่ยไม่เหงาแน่นอนทุกคนครับดูจากโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลแล้วเนี่ยน่าสนใจครับทุกรอบวันเลยครับไม่ว่าจะเป็นรอบเย็นเจลีกครับหรือว่าทางด้านของเกาหลีเคลีกหรือว่าจะเป็นรอบหัวค่ำเนี่ยจะมีไทยลีกครับแล้วก็พรีเมียร์ลีกคู่แรกนั่นคือคู่ลิเวอร์พูลนั่นเองครับแล้วก็รอบดึกอีกครับพวกเอซีมิลานครับวันนี้น่าสนใจหลายคู่หลายสนามครับเอาเป็นว่าครับฝากติดตามไลฟ์สดด้วยครับสองตรงวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยวเจอกันครับแล้วส่วนวันนี้เนี่ยหนึ่งคู่ครับคัดสรรให้ครับในพรีเมียร์ลีก เป็นคู่ที่แบบว่าอาจขัดกกขัดใจพี่ๆหลายท่านที่ฟังอยู่นะครับเพราะว่าแฟนบอลของสองทีมเนี่ยในประเทศไทยเราครับเยอะมากจริงๆครับวันนี้ รู้ได้ใช่ไหมครับว่าคู่ไหนครับ ใช่ครับเป็นคู่ทางด้านของแมนยูไนเต็ดครับเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดครับรับการเป็นด้านของสิงห์บลูเชลซีนั่นเองครับ ทางฝั่งแมนยูเนี่ยมีสถิติที่ยอดเยี่ยมมากๆครับในการเปิดบ้านเจอสิงห์บลูเชลซีครับ เพราะว่าต้องย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ครับนับขึ้นมาครับยันปีปัจจุบันครับตลอดช่วงที่ผ่านมา สิบสอง เกมครับ สิงห์บลูเชลซีเนี่ยบุกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ ไม่เคยเอาชนะได้เลยสักเกมหนึ่งทุกคนครับ แต่เนี่ยครับ อาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้ครับที่สิงห์บลูเนี่ยจะบุกมาชนะครับ เพราะว่าผมวัดจากปัจจัยหลักครับภาพรวมณปัจจุบันแล้วเนี่ยจริงอยู่ที่คู่นี้เนี่ยเมื่อวัดจากกำแพงที่เปิดออกมาเนี่ยโอกาสเสมอจบลงด้วยการแบ่งแต้มเนี่ยสูงเลยครับแต่เมื่อวัดจากผลงานฟอร์มการเล่นความมั่นใจครับบวกกับความแน่นอนที่มีมากกว่าของเชลซีเนี่ย ผมจะมองว่าเกมนี้เนี่ยมีโอกาสที่เขาจะปิดประตูแพ้ครับเนาะสถิติไม่เคยชนะเลยตลอดช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าวันนี้ปีนี้มันต่างออกไปครับแมนยูเนี่ยยังหาฟอร์มตัวเองไม่เจอเลยครับถ้าเจอเกมนี้อาจจะมีโอกาสครับชนะสิงห์บลูก็ได้ครับแต่ด้วยการที่ ยังไม่เจอมานานแล้วทุกคนครับสิงห์บลูเนี่ยแม้ว่าจะมีเกมกลางสัปดาห์มาเพิ่งแพ้บาเยิร์นครับแต่ด้วยการที่เขาเนี่ยผลงานในลีกยังไม่แพ้ใครครับเกมนี้มีโอกาสที่เขาจะไม่แพ้แถมมีโอกาสครับฉกสามคะแนนครับ กลับจากลังโอลด์แทรฟฟอร์ดได้อีกด้วยทุกคนครับวันนี้เนี่ยคิดต่างนิดหนึ่งครับเกมนี้เนี่ยผมมองจากภาพรวมแล้วครับเขาไม่น่าจะบุกมาแพ้แบบแน่ๆครับทุกคนครับวันนี้หนึ่งตัวจัดหนักจัดเต็มครับไปที่สิงห์บลูทั้งใจครับชอบตามมาทุกท่านสวัสดีครับ